สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ท่อแต่งนั้นตามชื่อก็คือเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับรถ ท่อแต่งส่วนมากจึงจะไม่มุ่งเน้นไปที่การคัดกรองไอเสียที่ออกมาเพื่อลดต้นทุนในการขาย ดังนั้นประสิทธิภาพในการใช้งานอาจจะไม่ดีนัก ตัวอย่างเช่น แรงต้นหาย ปลายหาย เพราะเนื่องจากกำลังอัดภายในเครื่องยนต์ถูกปล่อยออกมาเร็วเกินไป เช่น ไปซื้อท่อปลายท่อขนาด 2 นิ้ว มาใส่เพื่อความสวยงามแทนปลายเดิมที่มีขนาด 1.5 นิ้ว นี่ไม่ใช่หนทางที่จะทำให้รถแรงขึ้น เพราะการที่ไอเสียถูกคายออกมาอย่างรวดเร็วนั้น ทำให้ดึงไอดีที่กำลังจะจุดระเบิดใหม่นั้นออกไปด้วย กำลังเครื่องที่ไอดีเข้ามา และจุดระเบิดได้ไม่เต็มที่ กำลังจึงหายไป กำลังเครื่องจึงตกลงอย่างมาก เพราะการจุดระเบิดไม่รุนแรงพอ อีกทั้งยังเป็นการสิ้นเปลืองน้ำมันโดยใช่เหตุ ท่อสูตรคือท่อที่มาเต็มระบบมาทั้งชุด ชุดของท่อไอเสียนั้นจะประกอบไปด้วย คอท่อและปลายท่อ สำหรับรถยนต์นั้นจะมีคอท่อ หม้อพักกลาง หม้อพักท้าย ซึ่งแตกต่างจากรถมอเตอร์ไซค์ ท่อสูตรจะเป็นการทำระบบการไหลเวียนของไอเสียใหม่ ซึ่งผ่านการคำนวณแรงอัด การคำนวณขนาดของท่อที่นำมาใช้เพื่อให้มีประสิทธิภาพการจุดระเบิดที่สูงที่สุด ซึ่งไม่ได้หมายความว่าระบบไอเสียที่ทางโรงงานผลิตมานั้นไม่ดี แต่ด้วยวัสดุที่ออกมาจากโรงงานนั้นยังไม่ดีพอที่จะใช้งานในระยะเวลายาวนาน และเพื่อตอบสนองต่อผู้ที่รักความสวยงาม และต้องการความเร็ว ท่อสูตรจึงถูกออกแบบมาด้วยเหตุผลนี้ ท่อสูตรจะทำมาเป็นระบบตั้งแต่คอท่อและปลายท่อยังมีประสิทธิภาพสูงรีดสมรรถนะของเครื่องยนต์ออกมาได้ดี อีกทั้งยังมีการดักไอเสียที่ดีกว่าท่อแต่งธรรมดาทั่วๆไป หน้าที่สำคัญของท่อไอเสีย คือการช่วยลดเสียงระเบิดของเครื่องยนต์ให้น้อยลง ช่วยลดมลพิษทั้งทางหู ทางการหายใจ ภาวะโลกร้อน ซึ่งมลพิษทางการได้ยินนั้น กฎหมายได้กำหนดไว้ที่ไม่เกิน 95 เดซิเบล ท่อไอเสียที่ผ่านการตรวจสอบนั้น ยังเป็นที่ถกเถียงกันมากมายว่า ตรวจสอบกันอย่างไร แต่หลักๆแล้ว การวัดประสิทธิภาพนั้น เกิดขึ้นในห้องทดลอง ซึ่งการทดลองนั้นจะประกอบไปด้วยการวัดอัตราการรั่วไหลของไอเสีย ที่ออกมาจากปลายท่อ ซึ่งการประกอบงานนั้นมีส่วนสำคัญ ท่อแต่งหรือท่อสูตรที่ต้องการลดต้นทุนการผลิต มักจะละเลยตรงจุดนี้ไปทำให้ท่อส่วนมากไม่ผ่านการตรวจสอบ การตรวจสอบนั้นทำได้โดยการปิดปากท่อให้สนิท ทำการอัดลมลงไปที่ส่วนท้ายของปลายท่อ แล้วนำไปจุ่มน้ำเพื่อดูว่ามีการรั่วไหลของอากาศออกมาหรือไม่ โดยมีการคำนวณว่าหากมีปริมาณเท่าใด จึงจะเหมาะสมให้ผ่านเกณฑ์ได้ โดยปกติลมรั่วจะออกมาทางรูน็อตหรือรูที่ยิงรีเวทยึดปากกับท้ายท่อเข้ากับตัวบอดี้หลัก หรืออาจจะรั่วมากจากรอยต่อที่ไม่มีการซีลกาวไว้ ซึ่งปริมาณการรั่วเช่นนี้ก็ส่งผลไม่ให้ผ่านการตรวจสอบเช่นกัน การวัดคุณภาพเสียง แน่นอนว่ามีความสำคัญอันดับต้นๆ เสียงจุดระเบิดภายในเครื่องยนต์นั้น ดังและรุนแรงมาก การที่ท่อไอเสียมีประสิทธิภาพในการระงับเสียงที่ดีนั้น จึงมีความจำเป็นอย่างมาก เพื่อลดมลพิษทางเสียง โดยที่ทางกฎหมายกำหนดได้ที่ไม่เกิน 95 เดซิเบล ซึ่งการวัดจะถูกทำในสถานที่ทดลองที่มีมาตรฐาน คุณภาพวัสดุของท่อไอเสีย ท่อไอเสียที่มีคุณภาพดี ต้องประกอบไปด้วยวัสดุที่มีคุณภาพ ไม่รั่วไม่แตก ทนทานต่อแรงอัด ความร้อน ทนต่อการผุกร่อนไม่เป็นสนิม ซึ่งเหตุผลที่คนมักจะเปลี่ยนปลายท่อ หรือคอท่อคือ ต้องการวัสดุที่แข็งแรง ทนทานต่อการใช้งาน และเพื่อความสวยงาม การที่นักแต่งรถสักคนที่ต้องการเปลี่ยนปลายท่อของตัวเองนั้น มีวิธีการเปลี่ยนที่หลากหลาย เช่น เปลี่ยนแค่ปลายท่อ เปลี่ยนทั้งชุด ทั้งปลายท่อและคอท่อ หรือเปลี่ยนเฉพาะแค่บางส่วน ส่วนคนที่มีคอท่อเดิม ขนาด 2 นิ้ว หรือ 1.5 นิ้วอยู่แล้ว สามารถซื้อปลายท่อแต่ง หรือปลายท่อสูตรมาใส่ได้เลยสำหรับคนที่ขับรถที่ต้องการเปลี่ยนแค่ปลายท่อ แต่ปลายท่อเดิมถูกเชื่อมติดกับคอท่อเก่า ก็สามารถเปลี่ยนได้ โดยต้องเปลี่ยนยกชุดทั้งคอท่อและปลายท่อ หรืออาจจะยอมตัดปลายท่อเดิมทิ้ง แล้วหาช่างทำข้อต่อจากคอท่อเดิม เพื่อนำไปใส่ปลายใหม่ ซึ่งนั่นก็คือ slip-on นั่นเอง ซึ่งรถที่จะใช้ slip-on ได้นั้นจำเป็นที่จะต้องถอดปลายท่อเดิมออกได้นั่นเอง รถซีซีสูงๆนั้นส่วนมากจะถอดปลายท่อออกได้ แล้วใส่ slip-on แล้วนำปลายท่อใหม่สวมเข้าไป แต่หากรถที่ปลายและคอถูกเชื่อมด้วยกันมาแล้ว การตัดปลายเดิมออกเพื่อใส่สลิปออนนั้นไม่แนะนำเพราะจะทำให้ท่อเดิมที่ติดรถมานั้นเสียหาย และถ้าหากต้องการใส่ท่อเดิมจะยุ่งยาก เพราะต้องนำไปเชื่อมต่อกลับไปเหมือนเดิม การติดตั้งระบบไอเสียที่เป็น full system คือการเปลี่ยนทั้งคอท่อและปลายท่อ เหมาะสำหรับรถที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุด เพราะคอท่อและปลายท่อที่ทำมาอย่างพิถีพิถันนั้น มักจะมาเป็นชุดจากโรงงานหรือผู้ผลิตเดียวกัน การเปลี่ยนแบบนี้จะทำให้ได้ผลดีในระยะยาว เพราะได้วัสดุที่ดีคุ้มค่าต่อการลงทุน แต่ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของตนเองด้วย สำหรับกฎหมายที่ออกมาบังคับใช้กับท่อแต่งท่อสูตรนั้น ยังมีความเข้าใจผิดกันอยู่มาก ก็คือหากยึดตามสมุดจดทะเบียนรถไม่ได้ครอบคลุมถึงระบบไอเสีย เพราะไม่ได้จดระบุเป็นกิจลักษณะว่าใช้ท่อรุ่นไหน ทรงอะไร สีอะไร ซึ่งตรงนี้จะไม่ผิดข้อหาดัดแปลงสภาพรถ เพราะสิ่งที่จะถูกดำเนินคดีดัดแปลงสภาพรถ ชิ้นส่วนนั้นต้องถูกระบุอยู่ในเล่มทะเบียนรถเท่านั้น แต่ก็ยังมีข้อยกเว้นบางชนิดที่ถึงไม่มีระบุในสมุดก็สามารถจับกุมได้ เช่น เปลี่ยนโช้คอัพนั้นมีผลต่อภาวะการทรงตัวของรถ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุแก่ตนเองและคนรอบข้างได้ ท่อไอเสียไม่มีมอก.ซึ่งประเด็นนี้ถกเถียงกันอย่างมาก เพราะมอก.นั้นเน้นไปที่ผู้ผลิตมากกว่าที่จะเน้นไปที่ผู้บริโภค ซึ่งข้ออ้างนี้หากดูกันจริงจังก็ไม่น่าจะสามารถไปจับกุมผู้ที่ใช้งานได้ ซึ่งการบังคับใช้กฎหมายนั้นยังมีช่องโหว่อยู่ ต้องมีการประชาสัมพันธ์ที่ดีเพื่อทำความเข้าใจกับผู้ใช้งานและผู้ผลิต ระดับเสียงที่ดังเกิน ข้อนี้ต้องยอมจริงๆ เพราะกฎหมายมีกำหนดไว้อย่างชัดเจน ถึงเรื่องระดับเสียงที่ยอมรับได้ไม่เกิน 95 เดซิเบล ท่อแต่งหรือท่อสูตรที่เสียงดัง เพราะไม่ได้ผลิตมาด้วยความใส่ใจ อาจใยแก้วไม่เพียงพอ หรือใช้ใยแก้วคุณภาพต่ำ ท่อมีการรั่ว ทำให้เสียงออกมามากกว่าปกติ ซึ่งรวมไปถึงการดักจับมลพิษที่น้อยลงด้วย เป็นผลเสียมากกว่าผลดี ซึ่งหากโดนตำรวจแจ้งข้อหานี้แล้ว ท่อรถของตัวเองดังจริง ก็ต้องยอม แต่หากไม่มั่นใจ สามารถขอวัดระดับเสียงได้ โดยทางเจ้าหน้าที่จะอำนวยความสะดวกในการตรวจวัดให้ ท่อที่ผ่านการตรวจสอบทั้งหมด ทั้งวัสดุ การรั่วซึม ความทนทาน อายุการใช้งาน การระงับเสียงที่ดี ดังได้แต่ไม่เกินที่กำหนดนั้น ถือเป็นท่อไอเสียที่ดี น่าใช้งาน เพื่อตัวคุณเองและคนรอบข้าง ก่อนคิดจะเปลี่ยนท่อแต่ง หรือท่อสูตร สอบถามทางร้าน หรือตัวแทนจำหน่ายให้ดี เพื่อที่เงินในกระเป๋าจะได้ใช้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดอย่างเต็มที่ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ